EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EnviTopics กับผมpthansatith พันนีภักดีครับ วันนี้ถึงคิวของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเกี่ยวกับการส่องนโยบายสิ่งแวดล้อมซึ่งเมื่อ EP ที่แล้วผมได้พูดไปประโยคนึงว่าผมหนักใจมากกับการทำข้อมูลศึกษาของพรรคนี้นโยบายนะครับ คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีเว็บไซต์ของตัวเองนะครับก็คือ www.democrat.or.th แล้วก็ผมเข้าไปในลิงก์นโยบายนะครับด้านบนแถบด้านบนจะมีเขียนนโยบายอยู่แคนดิเดตนายกก็จะเป็นคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยเขานโยบายเขานะครับแบ่งเป็น3แกนหลักก็คือสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ ก็ไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับแต่ที่น่าเสียดายนะครับคือเขาไม่พูดถึงสิ่งแวดล้อมเลยนะครับไม่มีเลยก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามข่าวช่องผมมานะครับก็จะมีอยู่ข่าวหนึ่ง EP หนึ่งตอนหนึ่งอะครับที่เป็นอะไรนะ Greenpeace ครับก็ไปคุยกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีสสผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับมาพูดเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยซึ่งแบบโอ้ผมนึกว่าประชาธิปัตย์จะมาสายสิ่งแวดล้อมสักนิดนึงนะครับแต่ว่านโยบายทั้งหมดเนี่ยไม่มีเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยจริงๆนะครับคือเขาเน้นแบบว่า โรงเรียนการศึกษา หมู่บ้าน SME บ้างนะครับกรรมสิทธิ์ที่ดินประมงท้องถิ่น ซึ่งผมเนี่ยวันนี้ที่จะมาพูดเนี่ยคือเรื่องประมงท้องถิ่นนี่แหละแล้วก็มีเรื่องประมงพาณิชย์ภายใต้ IUU ซึ่ง IUU เนี่ยผมเคยพูดไปเมื่อตอนหนึ่งGreenpeace กับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย EP 91 นะครับแล้วก็เรื่อง IUU อะครับก็จะเป็น EP 64 ซึ่งผมได้เคยอธิบายไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเพิ่มเติมก็ไปติดตามกันได้นะครับ Greenpeace กับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ 91 แล้วก็ IUU นะครับEP 64 นะครับ ออกตัวก่อนเลยนะครับว่าต้องขออภัย FC พรรคประชาธิปัตย์ทุกท่านด้วยนะครับ ข้อมูลไม่มีเลยนะถึงแม้ว่าเวทีดีเบตเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์นะครับตัวแทนที่ส่งมาจะตอบพวกปัญหาฝุ่นอะไรเงี้ยเขาก็พอมีนโยบายอยู่นะแต่ทำไมไม่เอามาใส่ในเว็บนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน เลยทำให้ผมผุดอีกหนึ่งคอนเทนต์ขึ้นมาว่าผมอาจจะทำเป็นตอนหนึ่งเฉพาะการแก้ปัญหาฝุ่นของแต่ละพรรคนะครับซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดหลายๆท่านไปฟังเวทีดีเบตเนี่ยก็อาจจะได้ข้อมูลไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงแล้วก็อาจจะแสดงความคิดเห็นของผมเข้าไปด้วยนะครับส่วนตัวนะครับว่าคิดว่ายังไงถูกต้องหรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับอาจจะเป็นช่วงสักอาทิตย์หน้านะก่อนที่จะเลือกตั้งกันนะครับเพราะว่าตอนนี้คิวเยอะมากเราต้องทำอีกหลายพรรคเลย มาดูที่ นโยบายที่ 13 ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเรื่องปลดล็อกประมงพาณิชย์ภายใต้ IUU อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมากนักนะครับแต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับพวกการใช้แรงงานแล้วก็เกี่ยวกับพวกทะเลนะครับพวกแบบสิ่งแวดล้อมทะเลนั่นแหละนะครับก็เกี่ยวนิดนึง เขาบอกมาตรการนี้นะครับเป็นมาตรการแก้ไขปัญหาภาระผันผวนในธุรกิจประมงของไทยที่มาจากเงื่อนไขขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO รวมถึงสหภาพยุโรปหรือ EU ซึ่งเป็นคู่ค้าที่มีอิทธิพลในการกำหนดเงื่อนไขกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดในการทำธุรกิจประมงเพื่อแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมาย ทำลายสภาพแวดล้อมรวมถึงระบบนิเวศของโลก รวมถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนในแรงงานธุรกิจประมงหรือ IUU ทำให้ธุรกิจประมงไทยเผชิญกับปัญหาอย่างรุนแรง นโยบายปลดล็อกประมงพาณิชย์ภายใต้ IUU ต้องการพลิกฟื้นธุรกิจประมงไทยให้กลับมาสร้างรายได้เข้าประเทศไทยจำนวนมหาศาลอีกครั้ง ภายใต้การปฏิบัติตามเงื่อนไขที่สากลยอมรับโดยการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประมงทั้งระบบโดยเฉพาะการปรับปรุงกฎหมายประมงปี 2558 ที่มีเงื่อนไขบีบรัดเกินความจำเป็นกับผู้เกี่ยวกับธุรกิจประมงจนไม่สามารถปฏิบัติได้ ซึ่งได้รับการร้องเรียนจากสมาคมผู้ประกอบการประมงมาโดยตลอดอาทิข้อที่ 1 ข้อเสนอให้แก้ไขบทบัญญัติในพรก.ประมงคลายความเข้มงวดโดยเฉพาะบทลงโทษที่รุนแรงเพื่อเปิดโอกาสให้ธุรกิจประมงไทยสามารถเดินหน้าต่อไปได้ 2. แก้ไขปัญหาแรงงานในธุรกิจประมงที่ยังขาดแคลนและถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขกฎหมาย 3. การเยียวยาจากรัฐบาลต่อผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายรวมถึงการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าสัตว์น้ำที่ตกต่ำเป็นต้น อันเนี้ยผมเห็นต่างแล้วก็อาจจะไม่มี solution ให้นะครับคือ IUU เขาเป็นมาตรฐานสากลที่อยู่แล้วนะครับของ EU ที่จะแบบไปค้าขายอ่ะคือ ธุรกิจประมงไทยเนี่ยเคยเป็นสินค้าส่งออกที่มีอะไรมูลค่าส่งออกสูงที่สุดนะครับแล้วก็แบบเป็นอันดับต้นๆของแบบภูมิภาคเลยมั้งแต่ว่าพอโดนกฎหมายนี้เข้าไปเนี่ยมัน ก็อาจจะทำให้ธุรกิจมันแย่ลงแต่ถามว่าทำไมถึงเราถึงทำให้ มาตรฐานการทำประมงของไทยเนี่ยทัดเทียมกับมาตรฐานของโลกไม่ได้ อันเนี้ยผมว่าสงสัยนะเรื่องกฎหมายต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันยังไงกันแน่แล้วผมอ่ะมีความเชื่อลึกๆว่า IUU เนี่ยมันไม่ได้ทำยากหรอก แต่ที่ทำกันไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเราใช้แรงงานแบบผิดหรือเปล่าเรากดขี่แรงงานหรือเปล่าเราจัดสัตว์น้ำเกินเท่าไหร่เกิน limit เกินโควต้าหรือเปล่าเรามีการเท่าไหร่กดขันหรือว่าจำกัดการทำประมงในพื้นที่บ้างไหม คือมันเหมือนไป take เอามาจากด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเลยเอาจากทะเลมาอย่างเดียวเลยเรามีการควบคุมตรงนี้หรือยังนะครับเรามีการประเมินอะไรตรงนี้หรือเปล่าหรือปล่อยให้เขาจับไปจับไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับ ก็ไม่เหลืออะไรเลยครับสิ่งแวดล้อมถูกเอาไปหมดแล้ว ทะเลไม่เหลือปลาแล้วอย่างเงี้ยสมมติแล้วอย่างนี้มันถือว่าดีเหรอครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะต้องปรับมากกว่านะครับแล้วก็กฎหมายเนี่ยจริงๆควรจะต้องเข้มงวดมากขึ้นด้วยซ้ำนะไม่ใช่ว่าอะไรคือ มันคงมีตรงกลางแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ประกอบธุรกิจประมงไม่สามารถดำเนินการตามมาตรฐานสากลได้อะ คนก็ปิดไปเลยไม่ต้องไปค้าขายต่างประเทศนะครับขายแค่ในประเทศนี่แหละ แล้วทำให้มันดีก็พอนะครับ อีกทั้งรัฐบาลอาจจะต้องมีการอย่างที่ผมบอกอะออกใบอนุญาตอะแคปไม่ให้จับสัตว์น้ำเกินเท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาอดีตที่มันรุ่งเรืองเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมหรือเปล่าเราปล่อยให้เขาแบบเข้ามาสาวได้สาวเอาจากทะเล มากไปไหมอย่างเงี้ยต้องมากลับมาตั้งคำถามนะครับคือเข้าใจแหละมันคงกระทบกับผู้ประกอบการที่อยู่ตรงนั้นน่ะแต่ว่าในเมื่อคุณทำผิดมาแต่แรกอะแล้วคุณคาดหวังจะทำผิดเหมือนเดิมเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะครับต้องมาควบคุมกันใหม่นะอันนี้ผมสงสัยนิดนึงต้องมาเข้าไปดูรายละเอียดแล้วครับ ก็เป็นประเด็นเดียวที่ผมพอจะพูดเกี่ยวกับนโยบายบนเว็บเขาได้นะครับเรื่อง IUU นะฮะ มีแค่นี้จริงๆพูดแล้วขึ้นนะมันควรจะต้องควบคุมนะครับจริงๆผมพูดจริงๆนะคือคนทำผิดนั่นแหละคนเคยอู้ฟู่มาก่อนแล้วแบบถูกคนเหมือนถูกครูตรวจแล้วแบบทำอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วก็มาแบบเอ้ยไม่ได้นู่นนี่นั่นจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิม มันไม่ได้แล้วครับเพราะว่าปัญหานี้มันถูกเอาขึ้นมาพูดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ก่อนนะครับ มันต้องทำให้มันถูกต้องนะฮะ โอเค วันนี้ของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีประเด็นเดียวประเด็นนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ